ครับมาถึงแล้วครับค่ำพอดีเลยนะฮะผาสองฤดูนี่นะอยู่ใจกลางดอยอินทนนท์นะฮะนี่นะ เห็นแล้วยังฮะขาวๆด้านหลังนะ นี่แหละ ฮาเลมของผมคืนนี้นะฮะผมจะนอนที่นี่ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ 13 องศานะฮะประมาทนะฮะประมาทเอาเสื้อแบบไม่หนาเท่าไหร่เนี่ยบางๆเสื้อ 25 ปีของเนชั่นนะ คืนนี้เราจะมานอนที่ ผาสองฤดู ที่จริงๆเนี่ย อำเภอเนี่ยอำเภอแม่วางนะแม่วางอยู่ข้างล่างนู่นนะ จากตัวอำเภอคุณอยู่บนดอยโอ้โห หลายชั่วโมงขดโค้งขึ้นมาอยู่นี่โอ้โหทำกลางอากาศที่ ถ้าเมืองไทยเราบอกว่าหนาวเหน็บเลยนะฮะ คืนนี้เรานอนเต็นท์ตรงนู้นครับ นี่นะฮะ นี่ครับที่นอนของผมนะฮะสวยไหมล่ะ แม่ นอนคนเดียวนะถ้ามาคู่นี่อย่าบอกใครชนะอากาศหนาวๆนี่นะ นี่เส้นทางนู่นเห็นไหมดอยอินทนนท์นะ นู่นที่นอนคนอื่นอยู่นู่น ไม่รู้เพราะอะไรเขาว่าเรากรนหรือเปล่าแล้วก็แยกอยู่ต่างหากนะต่างหากสาม นี่นะ ผมนอนเลขที่10เนี่ยนะ นอนตรงนี้เขาแจกอะไรก็ไม่รู้นี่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  นี่นะ อ๋อคืนนี้เรานอนนี่ครับ ผาสองฤดู กลางดอยนะฮะระวังยอดดอยกับตีนดอยเนี่ย ดอยอินทนนท์ฮะ อยู่ที่ตรงนี้อำเภอแม่วางพรุ่งนี้ลุยเกษตรเพาะดีกินดีของซีเจนทราครับ